รวม 6 บริษัทที่เหมือนจะหลับแต่กลับมาได้ ผลประกอบการของบริษัท SET100นะคะ ได้ประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะในช่วง 9 เดือนที่ผ่านมานะคะ ถือว่ามีผลประกอบการที่ค่อนข้างดีค่ะ มีเพียงแค่ 6 บริษัทเท่านั้นที่ขาดทุนสุทธิ และยังมีอีก 6 บริษัทค่ะที่พลิกกลับมาเป็นกำไรสุทธิค่ะ จากที่เคยขาดทุนในช่วง 9 เดือนของปี 2566 ค่ะ ทีนี้เราจึงได้รวบรวมนะคะ ข้อมูล 6 บริษัทค่ะที่เคยขาดทุนสุทธิ และพลิกกลับมาเป็นกำไรได้ในช่วง 9 เดือนแรกของปี 2567 หรือพูดง่ายๆก็เป็น 6 บริษัทที่เคยเหมือนจะหลับนะคะ แต่ว่าดันกลับมาได้ค่ะ โดยที่ข้อมูลจากอินโฟกราฟิกที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ บริษัทแรกเลยค่ะ ก็คือศรีตรังแอโกรอินดัสทรีหรือ STA นะคะ บริษัทแห่งนี้ผลิตและจัดจำหน่ายยางธรรมชาติแบบครบวงจร มีธุรกิจตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำรวมไปถึงปลายน้ำเลยทีเดียวค่ะ โดยที่ศรีตรังเองนะคะ สามารถพลิกกลับมาเป็นกำไรสุทธิได้อยู่ที่ 816 ล้านบาทในช่วง 9 เดือนแรกของปีนี้ค่ะ จากที่เคยขาดทุนสุทธิอยู่ที่ 12.3 ล้านบาทนะคะ ในช่วง 9 เดือนของปี 2566 ค่ะโดยที่บริษัทได้มีการชี้แจงนะคะว่า 9 เดือนที่ผ่านมานั้น ปริมาณยางพาราสูงขึ้น โดยเฉพาะยาง EUDR นะคะ หรือว่าเป็นยางที่ผ่านกฎหมายสินค้าปลอดตัดไม้ทำลายป่าค่ะ นั่นจึงทำให้บริษัทสามารถขายในโมเดลต้นทุนบวกกำไร หรือที่เรียกกันว่า Cost Plus Model ได้ทำให้มูลค่าของยางประเภทนี้นั้นสูงกว่ายางอื่นๆทั่วไปค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีการส่งมอบยางประเภทนี้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยค่ะทำให้กำไรสุทธิของบริษัทนั้นเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้ค่ะ ยางธรรมดาหรือ non EUDR เองก็ยังคงทำกำไรสุทธิได้ค่อนข้างดี จากราคายางในตลาดโลกที่ปรับตัวสูงขึ้นนั่นเองค่ะ บริษัทที่ 2 นะคะ เจริญโภคภัณฑ์อาหารหรือว่า CPF ค่ะ ทุกคนคงรู้จักกันดีกับโมเดลของธุรกิจบริษัทแห่งนี้ ซึ่งเป็นเกษตรและอุตสาหกรรมนะคะ โดยที่มีตั้งแต่ธุรกิจอาหารสัตว์ อาหารสัตว์เลี้ยง และก็แปรรูปนะคะ รวมไปจนถึงธุรกิจอาหารค่ะ โดยที่ CPF เองนะคะพลิกกลับมาเป็นกำไรสุทธิได้มากถึง 15,385 ล้านบาท จากที่เคยขาดทุนสุทธิ 5,328 ล้านบาทในช่วงเดียวกันเมื่อปีที่แล้วค่ะ โดยที่ CPF มีการชี้แจงนะคะว่าสามารถพลิกกลับมาเป็นกำไรสุทธิในงวด 9 เดือนนี้ได้ หลังจากที่ราคาหมูในหลาย ๆ ประเทศนะคะ มีการปรับตัวขึ้นจากระดับที่ค่อนข้างต่ำในช่วงปีที่แล้ว เพราะว่าเผชิญกับภาวะหมูล้นตลาดนั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ต้นทุนการเลี้ยงสัตว์ของ CPF ยังปรับตัวลดลงจากการที่บริษัทนั้นมีการบริหารจัดการประสิทธิภาพที่ดีขึ้นค่ะบริษัทต่อมานะคะเป็นธุรกิจใกล้เคียงกันค่ะ ก็คือเบทาโกนะคะ เป็นธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมแบบครบวงจรเช่นเดียวกันค่ะ เบทาโกเองนะคะพลิกกลับมาเป็นกำไรสุทธิ 1,400 ล้านบาท จากช่วงเดียวกันเมื่อปีที่แล้วขาดทุนสุทธิอยู่ที่ 741 ล้านบาทค่ะ แน่นอนว่าธุรกิจนั้นใกล้เคียงกันค่ะเบทาโกก็เลยเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่ได้รับอานิสงส์จากราคาหมูที่ปรับตัวสูงขึ้นนั่นเองค่ะต่อมาค่ะ Jmart Group Holding ค่ะ ซึ่งบริษัทแห่งนี้นะคะจำหน่ายโทรศัพท์และสินค้าที่เกี่ยวข้องทั้งปลีกแล้วก็ส่งค่ะ พลิกกลับมาเป็นกำไรสุทธิ 830 ล้านบาทค่ะ จากเดิมเคยขาดทุนสุทธิ 613 ล้านบาท ต่อมาค่ะบริษัท Asia Aviation นะคะ หรือว่า AAV ค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของสายการบินราคาประหยัดที่เรารู้จักกันดี พลิกกลับมาเป็นกำไรสุทธิ 3,121 ล้านบาท จากช่วงเดียวกันเมื่อปีที่แล้ว ขาดทุนสุทธิไปมากถึง 2,347 ล้านบาทค่ะโดยที่สายการบินแอร์เอเชียนะคะมีการชี้แจงค่ะว่ามีจำนวนนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเพิ่มสูงขึ้นถึง 30% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันเมื่อปีที่แล้ว โดยกลุ่มนักท่องเที่ยวหลักก็จะเป็นนักท่องเที่ยวจีนนะคะประมาณ 5.3 ล้านคน และมาเลเซีย 3.7 ล้านคนค่ะนอกจากนี้แล้วยังได้รับอานิสงส์นะคะจากมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นนโยบายฟรีวีซ่านะคะหรือการเพิ่มโควต้าที่นั่งระหว่างอินเดียแล้วก็ไทยค่ะรวมไปถึงให้สิทธิประโยชน์ต่างๆเพื่อช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศไทยนั่นเองค่ะ สุดท้ายค่ะบริษัท VGI นะคะซึ่งเป็นธุรกิจสื่อโฆษณาธุรกิจบริการด้านดิจิทัลรวมไปถึงการจัดจำหน่ายนะคะบริษัทแห่งนี้พลิกกลับมากำไรสุทธิ 191 ล้านบาทจากช่วงเดียวกันเมื่อปีที่แล้วขาดทุนสุทธิไปมากถึง 460 ล้านบาทค่ะโดยที่ VGI นะคะได้มีการชี้แจงค่ะว่ารายได้ของบริษัทนั้นเพิ่มสูงขึ้นนะคะทั้งเป็นรายได้จากบริการและก็การขายค่ะโดยที่มีการเติบโตจากธุรกิจหลักในทุกๆธุรกิจเลยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสื่อโฆษณาบริการด้านดิจิทัลรวมไปถึงการจัดจำหน่ายนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะยังมีส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนในบริษัทร่วมที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นบริษัทร่วมค้าที่ดีนะคะอย่างเช่น Jmart Group Holding ก็ถือว่าเป็นหนึ่งบริษัทในเครือ VGI ที่มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นค่ะคอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์กับคุณไหมคะถ้าหากว่าเป็นประโยชน์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยส่วนคอนเทนต์ต่อไปอยากให้ฟิล์มเล่าเรื่องอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้เหมือนเดิมค่ะ